สบายดีทุกคนข้าพเจ้าเดินทางออกมาตั้งแต่เมืองเซิงข้อมาฮอดเมืองแอดก็ใช้เวลาเกือบ30กว่านาทีเนาะและนี่คือเป็นอีกหนึ่งจุดของเขตท่องเที่ยวในเมืองแอดนั่นเองก็คือเป็นเขตวังสงวนเมืองแอดนั่นเองเนาะทุกคนจะสังเกตเหต็นว่าจ,จุดนี้ก็คือจะแมนเป็นเล็กเนาะที่เพื่อนใส้ในการจองกับขวาอูนั่นเองเป็นในขอบเขตของเขตวังสงวนนะรูปะข้าพเจ้าเห็นเล็กแล้ว รู้สึกว่ามันใหญ่อลีเนาะแล้วก็จะเป็นเสื้อก,กาบเนาะที่เพิ่นใส่ในการจองในขัวอูนั่นนะและในขอบเขตนี้เนาะเป็นการสงวนเกี่ยวครับสัตว์น้ำเนาะ <S <S เดี๋ยวจะพา <S <S ทุกคนไปเบิรงนาะววามีป่าสนิดใดเนาะที่เพิ่นได้สงวนเอาไว้และมีบรรยากาศเป็นเนาะใดเนาะเป็นสถานที่ชุติวิทย์ที่พาทุกคนมาเที่ยวชมอยู่ในเมืองแอดหลังจากที่เดินทางมาฮอดแล้ววงังสงวนป่าทำ มาซาดขาั้วอูน้ำแอดนะธรรมโดยกองทืนรุดพรความทุกข์ยากนะยางเข้ามาก็จะเห็นเป็นขั้วอูแบบนี้เลยเพราะว่าจุดที่เที่ยวชมจะแมนชางนันลุมเปนเอาเพ่นเอาไว้ให้เฮาสําสหรับนการหลงเบิงป่าแต่ว่าในขอบเขตแถวนี้ก็จะมีเป็นส่วนขวานของประชาชนแต่ว่าสายน้ําหันเย็นหยินนะและกระใสอีกนะเพราะว่าก่อนอันนี้ข้าพระเจ้าได้ยางลงไปเบิ้องน่อยหนึ่งแล้วเาเกี่ยวกับนาขอบเขตท,ที่เป็น ป่านั่นเองป่ากับมือก็มีตุ้ยิใหญ่ตุ้ยๆได้ือเขาจะยางก็ต้องแมนได้ยางพานขวาูนี่ไปสําหรับขวานนี่แมนรดขามบ่ได้เนาะมีแต่ไส้คนยางอย่างเดี๋ยวเพราะว่าพื้นขันเอาไว้สําหรับผู้ใดที่ต้องการจะไส้รถก็แมนต้องไปขามขวานทา้งหน้าพูดกต่มเนาะยุทธการพูจะสามารถขามได้ไส้รถขามคนขามเนาะแต่ว่าจุดนี้เนาะเห็นว่าคนมีเป็นส่วนเนาะ ทางด้านลูมฮาแนลลงไปก็จะเห็นเป็นสวนพืชผักของประชาชนในพื้นที่นี้เพื่อนปลูกเอาไว้เนาะทั้ทงเป็นสวนผักสวนครัวแล้วกัผักที่ใส่ในพะะนัวเือนเนี่ยจำหน่ายขายในท้องตลาดเนี่ยเพราะว่าทางออกจากนี่ไปตลาดกับโบเรยุกไก่เนาะอันนี้จะเป็นเขตวังสงวนสัตว์น้ำนั่นเองหรือว่าป่านเองเนาะฝากกานี้ก่อเส้นกันนี่น,นี่คือเป็นภาพบรรยากาศก่อนสิ้นปี2023เนาะเก้าข้าสู่2024 ที่ข้าพเจ้าได้มาบันทึกภาพนี่คือภาพบรรยากาศอยู่ในขอบเขตของวงังสงวนเมืองแอดแข่งหัวพันนั่นเองเนี่ยผมพาไปน่าุมนะเห็นว่าตัวป่าไหมทุกคนความวาน้ําใสานะให้ทุกคนเห็นป่ะอันนั้นมันตัวป่าได้นะทุกคนน้ำใสหลายนะจุดนี้พูดป่าก็อยู่นะเพื่อนจะเป็นการอนุรักษ์ป่านะโบได้ให้หาเนาะในเขตนี้เอิ้อว่าเป็นเขตว,วังสงวนอนุรักษนะ์อันนี้จะแม่นเป็นสายน้ำมานเอง ประส่วนกับไส้ในการปลูกพืชเนาะไส้ในการชมไส้ในครัวเรือนไส้อาบได้เนาะในพื้นที่ดังกล่าวนี่ยจะพาทุกคนย่างลงไปเบิ่งป่าเนะาะนะท่าใดเนาะอาจจะได้เคยมาหรืออาจจะเคยคุ้นเคยเนาะกับสถานที่ดังกล่าวนี่กับในภาพปัจจุบันนี่มันต่างกันน้อยหลายไปหน่ดเนาะทุกท่าน ข้าพเจ้าเองก็หากเดินทางมาที่ทัวนะิตเนาะสำหรับมาเที่ยวทั้งเหนือโดยเฉพาะกับแม่นขขอยหัวพานมาเที่ยวเป็นแขวายัมวนะิตเนาะที่เดินทางมานี่ยทุกคนทางจุดด้านนี้ก็เช่นกันพูดเนาะป่าบกลกหลายเลยเนาะทางด้านลุมอยู่กล้องต้นไม้นั่นนะพอทางด้านเทิงนี่จะมีเป็นห้านอาหารเนาะทุกท่านเพิ่นเททห้านอาหารใส่ในทางน่า่วนนั้น โอ้ยเดี๋ยวจะพาทุกคนอย่างลงไปเบิง้งทางนั้นสองข้างจะเป็นห้างอาหารปปมาเบิ้งหางดนะัานรูปเนาะเพราะว่าจุดที่เพื่อนไหนเขาเที่ยวสมจุดที่เขาเบิง้ง เกลืออาหารเกลือปลาเนาะก็คือจะเมนส่วนทางด้านลุมพี่มีทั้งสองฝากเนาะทางกำด้านนี้กัมเรนทางฝากกำด้านนี้กัมเรนอากาศค่อนข้าง,งว่าจะเย็นเนาะอยู่ในเมืองนี้อุณหภูมิอยู่ที่19องศาเนาะในตอนสวยตอนเศร้าก็9อ่า10องศานั่นเดีนี่คือส่วนทางด้านลุมของขวาบรรยากาศโอ้ดีดีทุกคน กาดดีๆอยู่กองขวานี่มีมีแต่ป่าตัวย่ใหญ่น้ำกระใสใสเนาะเป็นป่าที่พิ่นไส่ป่าที่พิ่นอนุรักษ์นองเขตวัางสงวนมาป่ามันก็จะบดได้ไปใส่ดอกหัวป่าท,าที่อยู่ในนี่เคยกิน่นเคยอา,อาหารนาคนเนะาะก็ะจะบดได้ไปใส่ก็จะวนเวียนจะอยู่แถวนี้เมืองสังเกตป่าแต่ละตัวมีแต่ตัว่ใหญ่ท้งนั้นเลยป่าหลายชนิดเนาะที่อยู่ในนี่ อันนี้จะแม่เป็นสายน้ำมาเนาะแต่ว่าขอนอนอยู่ในขอบเขตของการสงวนอนุรักษ์สัตว์น้ำนั่นเองในเมืองแอดนั่นเองเนาะถ้าว่าท่านใดอยากจะมาเที่ยวชมอยากจะมาเบิงนะ่งกเนาะกับโบเรยยูไก่ดอกเนะาะห่างจากตลาดออกจุดจุดใจกลางออกมาหน่อยนึงเนาะจะขึ้นมาขี่ก่มาหน่อยนึงจะมีป้ายทางเขา้าบนบอกว่าเขตวงังสงวนนั่นเองเนาะป่าทุกคนมีแต่ตัวใหญ่ๆสายน้ำก็เย็ยน หลาลงไปเขาแนวไปออู้เราะกจจะเห็นเป็นสายภูสายต่างๆนอะ์จี่อยู่ในเมืองเพื่อนนี่เพราะว่าในขอบเขตของ,ของเทตสบาลนของเมืองก็จะอ้อมหอบไปด้วยสายภูสายน้านั่นเองเนะความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเมืองเพื่อนก็ถือว่าได้ไม่เห็นก็เห็นว่าแปลกหูแปลกตาเน,นหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาบอได้เห็นก็ได้เห็น,ได,หนได้มาในสถานที่ดังกล่าวนี่ในจุดนี้นะอืมทุกท่าน โอ้ไปแล้วเนาะไปแล้วไปแล้วแนมลงไปทางด้านลุ่หูเนาะก็จะเห็นประชาชนเนาะเพื่อนอยู่แต่สายน้ำนั่นเป็นมาพดพักของเพื่อนแล้วเพวกกื่อนก็นมาอาบน้ำเนาะใส่อาบใส่ยูข้อกิ่นในสายน้ำกลางนี่เพราะว่าคนลาวฮอากาติดพันกับธรรมชาติติดพันกับการใช้ชีวิตอยู่แบบนี้เนาะเพิ่งว่า การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีการเปลี่ยนไปกับยังติดผันกับของพวกนี้อยู่นะทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนย่างขึ้นไปบงในส่วนของบรรยากาศทางด้านทางอ้อมหอบในแถวนี้ว่าจะเป็นแนวใดในขอบเขตนี้เพราะว่าเป็นเมืองที่ใหญ่พอสมควรได้นาะสำหรับเมืองแอดนี่ก็ได้ค mm hmm. ้าพระเจ้าค่ะใช้เวลาอยู่นี่หนึ่งมืออ้อนอนพักอยู่นี่แล้วก็จะเดินทางไปต่อกลับไปที่เมืองเฮียมเนาะจะออกไปเมืองเฮียมต่อ oh. นั่นเอง นี่คือบรรยากาศนะในขอบเขตบริเวณนี้ก็จะเป็นห้านอาหารห้านกินดื่มเนาะในพื้นที่แถวแถวนี้เพราะว่าเขาก็สามารถซื้อเป็นนี่เนาะเป็นขนมนี่เนาะไปเกลือป่าได้ไปเกลือป่าอยู่ทางด้านลุมนั้นผ่ากินขนมเป็นขนมปังเป็นอันนั้นไปเนาะคน้นี้บรรยากาศทางด้านึนงทางด้านทงก็จะเป็นไฮนาห้องส่วนของเขตชุมชนในพื้นที่ดังกาวของปราชานนั่นเอง มีสองทางเนะาะเขามาแต่ฝั่งกำนัน่ก็ได้หรือว่าจะข้ามอยู่ในห้องรุมพุนทางนั้นรุมพุนก็จะมีเป็นขัาวอีกตัวหนึ่งเส้นกันในการข้ามมาทางข้าทางกำด้านนี้เนาะถ้าว่าเขามาในช่วงที่เป็นฤดูกาลเข่านาปีนี่แถวนี้ก็คือจะเต้มเขียวไปเลยเนาะเขียวไปเขียวเต็มเขียวไปตั้งแต่ท่วงให้ท่วงนาเข่านาของเพิ่น ในขอบเขตดังกล่าวนี่คุณข้าพเจ้าเริ่มีความติดใจกับบรรยากาศกับธรรมชาติอยู่บ้านเมืองเพลนละถ้าเขาเบิงจากจุดสูงสูงแนมลงมาเนธรมรมชาติของบ้านเมืองเพลินี่สวยงามหลายเพราะว่านาขั้นใดจะเป็นนาขั้นใดเบิดเนาะแถวนี้ แนมเปิงไก่ก็เห็นนะทุกท่านว่าเป็นนาขั้นใดดูอันนำประชาชนาทีเพื่นดุนอาการเห็ดขั้นใดนะเฮ็ดอ่าป้านคันนานะอีกเนาะเป็นขั้นเป็นขั้น,นขั้น,น,นลงไปบรรยากาศสายผันน,นก็จะมีหนองน้ำสะป่าต่างๆ้ถือว่ายอดหลายเนาะทุกคน บรรยากาศในส่วนที่เป็นเขตวางสงวนอยู่ที่เมืองแอดแข่งหัวพันนี้ก็คือประมาณนี้แหละทุกคนที่นําเสนอให้ท่านได้เห็นน้ำกันเนาะอีกชุดหนึ่งถ้าว่าท่านใหได้เดินทางมาที่เมืองดังกล่าวสถานที่ดังกล่าวก็ลองมาลองเบิง่งเนาะมาสัมผัสมาเบิง่งเป็นเขตวังสงวนที่เพื่อนอนุรักษ์เอาไว้อันนีเองเนาะนอกจากนั้นเขาก็ยังสามารถมานั่งลิ้นั่งกินข่าก็ได้นะเพราะว่า ทั้งสองกล่มนี่ก็จะมีเป็นห้านอาหารคอบ,บริการเรานั่นเองนะทุกคนในชุดนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปต่อเนะอาะในอีกชุดอื่นเพิ่มเติมอยู่ในขอบเขตของเมืองเพิ่นนี่